สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเก้า มาฝากนะจ๊ะ วันพุธเนาะ อ่าเดือนใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนก็ อ่า ส่วนแนวทางไทยลงให้แล้วนะ ก็ฝากติดกดติดตามนะคะ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ มาดูลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า นี่ก็ วันนี้นะคะ ได้เด่นมา ให้ไปเลยนะคะ เลขเด่นมา เด่นรูดมาที่เลข หกนะคะ ให้ที่เลขหก ให้คู่เดียวเลย นะคะ ไม่ต้องหาให้เยอะ ให้เลขหกนะคะ เด่นเลขหกนะคะ จับตัวเด่นก็คือเลขหกเนาะ ก็คือมี มีหกอะไรบ้าง นะคะ มี หกเจ็ด หกแปด หกเก้า แล้วก็ หกศูนย์นะคะทุกคน นี่เด่นงวดนี้นะคะ อ่างวดที่แล้ว งวดก่อนมาไม่ได้ลงก็หลุด เออ ได้ลงอยู่แต่ก็หลุดนะคะ แล้วก็งวดต่อมางวดเมื่อวันเมื่อวานนี้ก็ เอ่อ ไม่ได้ลงแต่เข้านะคะทุกคน ต่อไปนี้ก็จะลงให้ เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็จะลงให้ต่อเนื่องนะคะ จะได้ดูแนวทางว่ามันเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดเนาะ อ่า โอเค เรามาต่อนะคะ เอ่อ ไม่มีตัวรองนะคะ ให้ตัวเด่นไปแล้ว จะจับเป็นตัวกันนะคะทุกคน จะจับเป็นตัวกันให้เลยนะคะ ที่เหลือจะเป็นตัวกันนะคะ ตัวกันของเราก็จะมี นะคะ มีหกศูนย์แล้วก็จะมีแปดศูนย์ เก้าศูนย์นะทุกคน เอ้ยลืมเจ็ดศูนย์ด้วย มีเจ็ดศูนย์ด้วยนะคะทุกคน อ่าแปดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่า เจ็ด แปด เจ็ดเก้า แปดเก้านะ ตัวกันไว้หกชุดนะคะ ตัวเด่นไว้สี่ชุดนะคะ ส่วนสามตัวนะคะ มีสามตัวให้ อาจจะได้กี่ชุดดู นะคะ สามตัวก็จะเป็น เขียนไว้นี่แล้วกันนะคะทุกคน หก แปด เก้า นะคะ อ่า สี่ สอง หก แล้วก็ สอง หกห้าแล้วกันนะคะให้สามคู่เนาะ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อืม อืม เป็นแนวทางเท่านั้น ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็จะลงให้ต่อเนื่องนะคะจะได้เช็คด้วยว่าสูตรของเราเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดเนาะ อันนี้คือลงไปงวดหนึ่งแล้วก็หยุดไปสองงวดนะคะ อ่า เออหลุดไปหยุดไปงวดหนึ่งนะคะ ก็ มันก็เข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุดก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงนะคะทุกคน ก็อ่า ยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อ่าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ ก็คู่เด่นของเราก็คือเลขหกเนาะ เช็คมาก็คือ อ่า เช็คมาของเราก็จะเป็น หลักหกก็สี่คู่เองนะคะทุกคนนะแต่ถ้าใครจะเอาทั้งหมดก็ มีเลข ตัวกันก็เคยออกมาแล้วนะทุกคนตัดตัวเด่นแต่มาออกตัวกันก็เคยมีแล้วนะคะอ่าอ่าส่วนสามตัวนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะใน วัน อ่า วันที่ยี่สิบเก้าเนาะวันพุธเนาะเราของวันพุธนะคะวันนี้ก็ฝากไว้นะคะให้ทุกคนพิจารณานะคะก็ ถ้าชื่นชอบนะคะหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า